สวัสดีค่ะ ในส่วนของการบริหารกายภาพบำบัดกล้ามเนื้อข้อศอกอักเสบนะคะ หรือที่คุณหมอเรียกว่า tennis elbow เดี๋ยวเรามาดูว่าทำไมถึงเรียก tennis elbow นะคะ กล้ามเนื้อตัวนี้เกาะอยู่ตรงข้อศอก ส่งกล้ามเนื้อยาวเข้ามาบนหลังข้อมือกลายเป็นเอ็นข้อมือนะคะ เวลากล้ามเนื้อตัวนี้ทำงานจะทำให้ข้อมือกระดกขึ้น ซึ่งส่วนมากนักเทนนิสจะใช้ท่านี้ในการตีแบ็คแฮนด์ทำให้เกิดเรียกว่า tennis elbow แต่ในปัจจุบันเราสามารถพบโรคนี้ได้ในทั่วๆไปเลย โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ ที่มีการถือการหิ้วของระยะเวลานานๆ มีการใช้ในการออกแรงบิดเปิดฝาขวดน้ำเยอะๆนะคะทำให้เกิดกล้ามเนื้ออักเสบ เวลามีกล้ามเนื้ออักเสบจะทำยังไง อย่างแรกนะคะ ให้พยายามหลีกเลี่ยงท่าที่เราทำแล้วมีอาการปวดของกล้ามเนื้อ อย่างที่2หากระเป๋าน้ำร้อนหรือกระเป๋าไฟฟ้านะคะ วางบริเวณกล้ามเนื้อประมาณ 20 นาที หลังจากนั้นให้ตามด้วยท่ายืดบริหารที่จะแนะนำดังต่อไปนี้ค่ะ ในส่วนของท่าบริหารนะคะ เรามาดูกันว่าทำยังไง สมมุติว่าปวดศอกทางด้านขวานะคะ ให้ยืดแขนขวาออกมา เอามือซ้ายจับที่ข้อมือ ค่อยๆงอลงช้าๆ ถ้าไม่เจ็บค่อยๆบิดเข้าด้านในจนรู้สึกตึงที่กล้ามเนื้อ ค้างไว้ประมาณ 10 วินาที หลังจากนั้นค่อยๆปล่อย ทำซ้ำนะคะ งอข้อมือลง บิดเข้าด้านในจนรู้สึกตึง นับ 1-10 ค้างไว้แล้วปล่อย ทำอย่างนี้ประมาณ 10 ครั้งถือเป็น 1 เซต วันหนึ่งทำประมาณ 3-4 เซตนะคะ ถ้าไม่มีอาการปวดแล้วเราสามารถเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ โดยใช้อุปกรณ์ดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับท่าบริหารกล้ามเนื้อข้อศอกนะคะ โดยใช้อุปกรณ์มาดูกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ อย่างแรกนะคะ จะมีดัมเบลประมาณครึ่งกิโล อย่างที่2จะมีหมอนนะคะ เพื่อรอง support แขน หรือไม่วางบนโต๊ะก็ได้นะคะ ท่าบริหารทำโดยเกร็งกระดกข้อมือขึ้นนะคะ ค้างไว้ประมาณ 10 วินาที หลังจากนั้นค่อยๆปล่อยลง เกร็งกระดกข้อมือขึ้น ค้างไว้ประมาณ 10 วินาที ค่อยๆปล่อยลงค่ะ ทำซ้ำประมาณ 10 ครั้งเป็น 1 เซตนะคะ วันหนึ่งทำสัก 3-4 เซต สำหรับผู้ป่วยที่มีการปวดข้อศอก ถ้าทำท่านี้บ่อยๆนะคะ จะช่วยทำให้กลับมาใช้งานข้อศอกได้เป็นปกติเร็วขึ้น